สวัสดีค่ะ ครูพึ่ง Spiritual Happy Coach ค่ะ วันนี้เรามาอ่านเปลี่ยนโลกกันต่อดีกว่าค่ะ กับหนังสือเล่มนี้โค้ชพลังจิตเจ็ดดีวิวัฒน์จิตเหนือสำนึกค่ะ ซึ่งเขียนโดยท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ปรมาจารย์จูนจิตหนึ่งเดียวในโลกค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บทที่สี่แล้ว บทที่สี่ part ที่สองนะคะ วันนี้เรามาเริ่มอ่านกันที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะคะ แล้วก็อ่านไปจนถึงหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วตามกันมาเลยค่ะ ตามที่ผมเคยเขียนไว้ในหนังสือ Secret Plus กุญแจสู่มิติที่ห้า ได้อธิบายไว้แล้วว่ามิติที่ห้าเป็นมิติทางความรู้สึก เป็นมิติของพลังงานที่มากกว่ามิติที่สี่ที่มีแค่กว้าง ยาว ลึก และเวลา มิติที่ห้าไม่มีพื้นที่และไม่ขึ้นอยู่กับเวลา แต่ผ่านทะลุหลุดจากตัวตนที่เป็นร่างกายไปเลย ซึ่งในงานโค้ชพลังจิตของผมตั้งแต่โค้ชพลังจิต สามดี เรื่อยมาจนถึงโค้ชพลังจิต เจ็ดดี ผมใช้แนวทางนี้กระตุ้นการตอบสนองจิตไร้สำนึกของมนุษย์ เพื่อไปเห็นตัวตนเก่าเพื่อเยียวยาความเจ็บปวด เพื่อทำให้เขารู้ เข้าสู่จักรวาลหรือชาติภพที่ทำให้เขา ให้เข้าสู่ความจริงที่ล้ำลึก Past Life Essence ไม่ว่าคุณเห็นชาติภพอันเป็นชาติภพจริงที่เกิดจากการกลั่นกรองของจิตไร้สำนึก หรือชาติภพปลอมที่จิตใต้สำนึกสร้างขึ้นโดยไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่คุณได้พบมากกว่านั้นคือความเข้าใจชีวิต ที่เป็นระบบการเรียนรู้ของภูมิปัญญาที่เรียกว่าโค้ชพลังจิต สิ่งที่สำคัญคือคุณจะเข้าถึงสภาวะจิตที่เป็นตัวตนที่ติดค้าง หรือติดยึด ซึ่งคุณอาจรู้สึกถึงใจที่สัมผัสกับอารมณ์มากมายที่เกิดขึ้นภายในหลังจากที่คุณผ่านการสั่นสะเทือนของเครื่อง Spiritual Jumping Machine จะทำให้คุณเข้าสู่มิติที่ลึกซึ้งมาก แต่ละมิติที่ผ่านเข้าไป จะทำให้คุณมองเห็นความเข้าใจชีวิตได้อย่างแยบคาย มหากว่า ไม่ใช้เครื่องมือดังกล่าว อาจใช้วิธีการเข้าสู่กระบวนการแบบฝึกฝนด้วยตนเองที่โจเฮสเลตแนะนำไว้ในหนังสือชื่อกายทิพย์ แปลโดยคุณศรีคลินดังที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้น ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ หก ขั้นตอน ด้วยกันผมขออนุญาตยกบางส่วนมาเผยแพร่ไว้ณที่นี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตั้งเป้าหมาย กล่าววาจาระบุเป้าหมายให้จำเพาะเจาะจงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป้าหมายของคุณอาจเป็นเพียงการฝึกฝนตามกระบวนการนี้ และพัฒนาความเชี่ยวชาญในการถอดกายทิพย์เท่านั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ คุณ อาจต้องการเพียงแค่มองภาพโดยรวมของอดีตชาติ หรือเข้าไปค้นหาความรู้ช่วงหนึ่งของอดีตชาติอย่างลึกซึ้ง เป้าหมายของคุณอาจเป็นการสำรวจประสบการณ์ในอดีตชาติที่เชื่อมโยงมาถึงสถานการณ์ที่ต้องเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ขั้นที่สอง เข้าสู่ภวังค์ลึก ด้วยการทำให้มืออยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก ด้วยการทำให้มืออยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก เมื่อตั้งเป้าหมายขึ้นแล้ว ให้คุณนั่งในท่าที่สบายที่สุด วางมือสองข้างลงบนต้นขา หลับตา และเริ่มสำรวจร่างกายของตนเองตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงปลายเท้า ขณะเดียวกันก็ขจัดความเครียดที่มีอยู่ออกไปให้หมดสิ้น เมื่อสำรวจเสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆช้าๆ ติดติดกันสักครู่สั้นๆ จับจังหวะลมหายใจให้เป็นรูปแบบที่ต่อเนื่อง ขณะนั้นให้คุณนับถอยหลังจากสิบลงมาถึงหนึ่งตามลำดับ เมื่อนับเสร็จแล้วจังหวะในการหายใจของคุณจะยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ให้คุณใช้จิตจับที่มือซึ่งวางอยู่บนต้นขาทั้งสองข้าง สังเกตความรู้สึกที่กำลังเกิดอยู่ในขณะนั้นเป็นพิเศษ เช่น อบอุ่นขึ้นกว่าเดิม มีอาการเสียวแป๊บป๊าบ ชาหรือว่าหนักกว่าเดิมขึ้นมาก ภายหลังจากที่ใช้จิตจับอยู่ตรงนั้นเป็นครู่ คราวนี้ให้คุณใช้จิตจับแต่เฉพาะมือขวาเพียงข้างเดียว พยายามสร้างจินตนาการว่าขณะนี้มือข้างนั้นไร้น้ำหนักลงทุกขณะ สร้างจินตนาการคล้ายกับว่ามีพลังอ่อนโยนที่กำลังหมุนเนื่องอยู่ใน ฝ่ามือข้างนั้น พลังดังกล่าวกำลังดันให้มือขวาของคุณลอยตัวขึ้นทีละน้อยทีละน้อยขึ้นสู่หน้าผาก ขณะที่มือขวากำลังลอยขึ้นช้าๆ จงอนุญาตให้จิตเข้าสู่ภวังค์ลึก และจากนั้นให้ดวงจิตถอดออกจากร่างกายของคุณได้ ขณะที่มือขวากำลังยกสูงขึ้นเรื่อยๆนั้น ให้คุณกล่าวคำอธิษฐานดังนี้ เมื่อฝ่ามือของข้ากระทบหน้าผาก ข้าจะเข้าสู่ห้วงลึกแห่งภวังค์ขณะเดียวกันนั้น ให้มือข้างขวานี้ได้เลื่อนลงวางบนต้นขาอย่างช้าๆ และภวังค์จิตจะเป็นการเปิดทางให้แก่กายทิพย์ เมื่อกายทิพย์ละจากกายเนื้อ ข้าจะมีสตินึกรู้ได้ตลอดเวลา ทั้งจะดำรงอยู่อย่างมั่นคงปลอดภัย ข้าจะได้รับการคุ้มครองด้วยพลังอันทรงอานุภาพและได้รับการนำพาเข้าสู่มิติแห่งจักรวาล ข้าจะสามารถกลับเข้าสู่กายเนื้อได้ทุกนาทีที่ต้องการ ซึ่งเมื่อกลับเข้าร่างแล้ว ข้าจะยังอยู่ในสภาวะของการถูกสะกดจิตและจะลงมือนับตั้งแต่หนึ่งถึงห้า คุณจะต้องให้เวลาระหว่างที่มือลอยอยู่ในอากาศเช่นนั้นจนกว่ามือของคุณจะสัมผัสหน้าผากแล้ว จึงกล่าวคำอธิษฐานต่อว่า บัดนี้ข้าได้เข้าสู่ภวังค์แห่งการสะกดจิต และพร้อมแล้วที่จะถอดกายทิพย์ออกจากร่าง ขณะเดียวกันข้าก็จะอนุญาตให้ฝ่ามือลดระดับจนวางบนหน้าขาได้ดังเดิม จากนั้นให้มือของคุณเลื่อนลงสู่ตำแหน่งบนต้นขาอีกครั้ง ขั้นตอนที่สามถอดกายทิพย์ เมื่อมือของคุณกลับเข้ากลับมาวางบนหน้าต้นขาอีกครั้งแล้ว ให้จับสังเกตดวงจิตที่ค่อยๆลอยขึ้นจากล่างช้าๆ คุณสามารถมองเห็นกระบวนการถอดกายทิพย์ได้ ด้วยการสร้างมโนภาพเห็นกายทิพย์เป็นหมอกที่มีแสงเรือง ค่อยๆเคลื่อนออกและลอยตัวอยู่เหนือกาย เหนือกายเนื้อที่ยังคงอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายสัมผัสความรู้สึกที่ว่าบัดนี้มีรังสีอันทรงพลังห่อหุ้มตัวตนทั้งหมดของคุณไว้และกล่าวคำอธิษฐานดังนี้ บัดนี้ข้าได้ออกมาอยู่นอกกายแล้ว กายเนื้อแล้วและได้รับการห่อหุ้มคุ้มครองด้วยพลังจักรวาลอันบริสุทธิ์ พลังจักรวาลที่ห่อหุ้มกายทิพย์ของข้าในขณะนี้ได้ห่อหุ้มกายเนื้อของข้าไว้ด้วย จะปกป้องคุ้มครองและเพิ่มพลังให้แก่กล้าขึ้นขณะที่กายทิพย์ออกเดินทางสู่จักรวาล และบัดนี้อาณาจักรเบื้องบนได้สนองรับต่อการเดินทางของข้าแล้วขั้นที่สี่เลื่อนขึ้นสู่จักรวาล Cosmic Ascension ในขั้นตอนที่สำคัญยิ่งของกระบวนการนี้ เป้าหมายจะถูกแบ่งออกเป็นสองประการ ประการแรกเพื่อให้กายทิพย์ได้เคลื่อนขึ้นสู่อาณาจักรคลังข้อมูลแห่งจักรวาล จึงจะรู้ได้จากแสงสว่างที่เจิดจ้า ประกอบด้วยแสงสีต่างๆที่หมุนวนอยู่โดยรอบ และประการที่สองเพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูลต่างๆ ซึ่งเคยเป็นประสบการณ์ในอดีตชาติมาก่อน การเลื่อนขึ้นเลื่อนขั้นขึ้นสู่จักรวาลปกติแล้วจะประกอบด้วยการตระหนักรู้ว่าจะต้องมีเทวทูตหรือเป็นผู้นำทาง กายทิพย์ของเทวทูตจะห่อหุ้มด้วยแสงสีม่วงเสมอ การปรากฏกายทิพย์ของเทวทูตเนื่องมาจากการที่คุณได้กล่าวคำยืนยันในความตั้งใจที่จะเดินทางสู่มิติแห่งจักรวาล ด้วยความประสงค์ที่จะขอรับข้อมูลเกี่ยวกับประสบการณ์ในอดีตชาติ ซึ่งการกล่าวคำยืนยันจะต้องประกอบด้วยข้อความดังต่อไปนี้ ข้าพร้อมแล้วที่จะเคลื่อนเข้าสู่อาณาจักรอันเป็นขุมคลังข้อมูลแห่งจักรวาล ข้ามีความตั้งใจที่จะเป็นตัวเอง ได้รับความรู้อันเป็นประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตชาติ เพื่อเพิ่มพูนสติปัญญา บัดนี้ข้าขอเชิญเทวทูตแห่งจักรวาล ผู้ทรงอานุภาพร่วมเดินทางไปกับข้า ตลอดการค้นหาประสบการณ์ครั้งนี้ ประสบการณ์ของการเคลื่อนกายทิพย์ขึ้นสู่มิติแห่งจักรวาลนั้น คุณจะสัมผัสความรู้สึกคล้ายถูกอุ้ม ให้ลอยสูงขึ้นไปอย่างนุ่มนวล ตอนแรกคุณจะผ่านไปในความมืด จากนั้นจะเข้าสู่มิติที่เต็มไปด้วยแสงสีหลากหลาย ขั้นที่ห้า กายทิพย์เดินทางกลับ เมื่อจะยุติการเดินทาง คุณต้องยืนยันความตั้งใจที่จะกลับมาหากายเนื้อที่ยังคงผ่อนคลาย รออยู่เบื้องล่าง ให้คุณสัมผัสความรู้สึกอีกครั้งว่า ได้มีการปรากฏตัวของเทวทูต ผู้นำทางคุณกลับมาสู่ ลงไปสู่เบื้องล่าง และพาคุณกลับเข้าสู่กายเนื้ออย่างปลอดภัย ขณะที่กายทิพย์ของคุณเข้าสู่กายเนื้อนั้น ดวงจิตของคุณจะยังคงดิ่งเข้าสู่ภวังค์ลึก ขั้นตอนที่หก ประมวลเหตุการณ์และสรุปผล ขณะที่ยังคงอยู่ในภวังคจิตนั้น ให้คุณทบทวนประสบการณ์ที่ได้รับมาสั้นๆ หลังจากนั้นแล้วให้คุณกล่าวถ้อยคำต่อไปนี้ ภวังค์อันล้ำลึก ใน ลึกล้ำนี้จะถูกถอดถอนด้วยการนับ หนึ่งถึงห้า และจากนั้นข้าจะสามารถระลึกรู้ถึงประสบการณ์หลากหลายที่ได้พบเห็นมาระหว่างการเลื่อนขั้นขึ้นสู่จักรวาลของกายทิพย์ ข้าจะมีความเข้าใจในความสำคัญของประสบการณ์นี้ และจะใช้ความรู้นี้ที่ได้รับมาให้เป็นประสบให้เป็นประโยชน์ในการสร้างสรรค์ความมั่งคั่งทางสติปัญญา ความสามารถและพลังอำนาจให้แก่ชีวิต เมื่อนับ หนึ่งถึงห้า ให้คุณสร้างความรู้สึกตื่นตัวให้เกิดขึ้น ที่จริงแล้วหนังสือเกี่ยวกับการเดินทางของจิตมีมากมาย แต่ในภาคภาษาไทยขอยกย่องและขอขอบคุณจากใจจริงอย่างลึกซึ้งกับคุณศรีครินทร์ที่ได้แปลงานชิ้นนี้ออกมาเป็นหนังสือกายทิพย์ให้คนไทยได้อ่าน อย่างไรก็ตามวิธีการของโจ เอช สเลด ที่กล่าวมานี้ยังเป็นวิธีการที่ยากสำหรับผู้คนในยุคสมัยปัจจุบันอยู่มาก หนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยชื่อ Soul Traveler A Guide to Out of Body Experience and the Wonders Beyond โดย Albert Tyler เป็นเรื่องราวการเดินทางของกายทิพย์เข้าไปในมิติต่างๆ รวมถึงเทคนิคของการถอดกายทิพย์ ทุกวันนี้มีหนังสือของชาวต่างประเทศ สอนเรื่องการถอดจิตหรือเชื่อมมิติเพื่อให้เข้าถึงจิตใต้สำนึกและเชื่อมกับจิตเหนือสำนึกมากมาย ไม่รวมถึงการปฏิบัติของครูบาอาจารย์ในสายวิปัสสนาและสายกรรมฐานต่างๆ ที่ท่านมีความรอบรู้ในเรื่องนี้ สิ่งที่ผมคิดว่าจำเป็นมากสำหรับหนังสือเล่มนี้คือการฝึกฝนด้วยตนเองโดยเทคนิคยุคใหม่ ซึ่งผมแนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นเทคโนโลยีที่สามารถใช้ได้ผลจริงด้วยการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ กระตุ้นปฏิกิริยาเคมีในสมอง จนเกิดการรับรู้และเกิดการสั่นสะเทือนของประจุไฟฟ้านิวรอนทำให้เครือข่ายของแอ็กซอน ซึ่งเป็นโครงสร้างสมองเกิดการต่อยอดไปสู่การเชื่อมโยงกับจิตภายในและจักรวาล ผู้สนใจวิธีการนี้ ทางศูนย์ Master Coach Academy เปิดโอกาสให้ได้มาเรียนรู้และฝึกฝนกับผมโดยตรงได้ ข้อดีของการของวิธีการนี้คือจะช่วยย่นเวลาการฝึกฝนให้สั้นลง ถ้าเป็นหลักสูตรการไปฝึกฝนถอดกายทิพย์ที่ภูเขาหิมาลัย ดินแดนทิเบต มีชื่อหลักสูตรว่า The Spiritual Jumping in Himalaya จัดขึ้นปีละครั้งเป็นประจำทุกปี ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม ผมจะพาเข้าถ้ำเร้นลับเพื่อทำสมาธิและฝึกถอดกายทิพย์ เป็นการฝึกฝนแบบทิเบตโบราณประมาณ สิบ วัน แต่ละท่านจะได้รับประสบการณ์ที่หลากหลายและแตกต่างกัน ผมใช้ห้องเรียนของภูเขาหิมาลัยเป็นที่ฝึกฝนทำสมาธิในถ้ำเร้นลับ อายุกว่า ห้าพัน ปี จะทำให้เข้าถึงการฝึกฝนเช่นเดียวกับท่านลอบชังลัมบา ผู้เขียน The Third Eye ที่ได้ผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวด แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านจะสามารถถอดกายทิพย์ได้ทันที บางท่านอาจฝึกถอดกายทิพย์ได้เลย บางคนอาจต้องฝึก สองสาม ครั้ง หรือบางท่านใช้เวลานานกว่านี้ โดยต้องฝึกต่อไปจนกว่าจะได้ประสบการณ์อันล้ำลึก การถอดกายทิพย์เป็นกระบวนการที่ลึกซึ้งมาก ต้องทำสมาธิจิตให้นิ่ง ซึ่งในหนังสือกายทิพย์โดยคุณสิครินทร์ได้แนะนำการทำสมาธิจิตไว้ดังนี้ กระบวนการทำสมาธิจิตต้องใช้วัตถุที่ให้แสงสว่างเช่น ลูกแก้วคริสตัลหรือแสงจากเปลวเทียน เพื่อก่อให้เกิดความชำนาญในการทำสมาธิเพื่อถอดกายทิพย์ ขั้นตอนของการปฏิบัติมีดังนี้ ขั้นที่หนึ่งให้คุณตั้งจิตมั่นอยู่กับวัตถุที่ให้แสงสว่างอยู่ระยะหนึ่ง จากนั้นให้ค่อยๆรอบ ขยายขอบเขตของสายตาออกไปให้กว้างที่สุด กำหนดจดจำสภาพแวดล้อมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเกือบจะในทันทีทันใดนั่นเอง คุณจะสังเกตเห็นแสงสีขาวก่อตัวขึ้นใน ในคลองจักษุ ขั้นที่สองหลับตาลง หายใจช้าๆ สำรวจร่างกายของตนเองตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ขณะที่สำรวจให้พยายามผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนให้ไปพลางด้วย ขั้นที่สาม เมื่อร่างกายของคุณผ่อนคลายเต็มที่แล้ว จงมองให้เห็นภาพร่างกายของคุณห่อหุ้มด้วยรังสี แสงในทางบวกอันเรืองโรจน์ ขั้นที่สี่ กล่าวคำอธิษฐานว่าบัดนี้ข้าเปี่ยมไปด้วยความสงบสุข ทั้งกับตัวเองและจักรวาลที่มีสภาวะสมดุลเกิดขึ้นกับจิตใจ ร่างกายและจิตวิญญาณ และข้าได้เชื่อมต่อเข้ากับพลังงานทางบวกแล้ว ขั้นที่ห้า ในขั้นสุดท้าย ให้ประมวลการทำสมาธิด้วยการทบทวนประสบการณ์และกล่าวคำอธิษฐานซ้ำ เพื่อเพิ่มพลังของแบบฝึกหัดนี้ให้มากขึ้น เทคโนโลยีที่ผมนำมาใช้ในปัจจุบันคือการใช้การยิงประจุความถี่เข้าไปยังใจกลางสมองที่ต่อมไพเนียล โดยยังผ่านต่อมพิทูอิทารีกลางหน้าผากเชื่อมไปที่ต่อมไพเนียล ซึ่งจะเกิดการสั่นสะเทือนต่อเนื่องไปยังต่อมแกลนดูลา และเกิดปฏิกิริยา Spiritual Jumping เชื่อมตัวตนปัจจุบันกับมิติต่างๆ ประสบการณ์ที่ได้รับของแต่ละคนจะปรากฏให้เห็นไม่เหมือนกัน ผมไม่สามารถบอกได้ว่าประสบการณ์ที่คุณผู้อ่านจะได้รับคืออะไร แต่ผมอธิบายได้ว่าหลังจากคุณได้รับประสบการณ์แล้วคุณ ได้เจออะไรหรือได้สภาวะใดผมเอง ผมบอกได้ว่าสิ่งที่คุณได้รับเป็นประสบการณ์ เทียมประสบการณ์เทียบประสบการณ์จริง ประสบการณ์หลอกเป็นสภาวะของจิตที่ฟุ้งซ่านหรือเป็นเพราะจิตที่เกิดการสั่นสะเทือนในระดับอนุภาค จากการที่ผมไปค้นคว้าทดลองที่นครลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกาในปีคศสองพันสิบห้า ร่วมกับครูทางจิตวิญญาณท่านหนึ่ง ชื่อว่าโดโรธี มีชาวต่างชาติเข้าร่วมการทดลองของเรามากมาย มาสเตอร์ มาสเตอร์โดโรธีได้ผลิตเครื่องมือชนิดหนึ่งเรียกว่าการ spark ของสนามพลังจิต ทำหน้าที่ปล่อยประจุไฟฟ้า และคลื่นความถี่ของสมองแผ่ให้กับผู้ที่มารับการบำบัด แล้วจิตของผู้นั้นจะเข้าสู่การเชื่อมโยงระหว่างมิติ เชื่อมโยงระหว่างจิตใต้สำนึกกับจิตไร้สำนึก ไปจนถึงจิตเหนือสำนึก ซึ่งจะเกิดประสบการณ์บางอย่างที่ทำให้เข้าใจความทุกข์ความสุข หรือแม้แต่เข้าใจว่าเขากำลังติดขัดเรื่องใด การทดลองที่ผมไปค้นคว้าร่วมกับมาสเตอร์โดโรธีที่สหรัฐอเมริกาทำให้ผมเชื่อว่าความรู้ใหม่ทางด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อปรับกระแสจิตเป็นเรื่องจริงและทำได้จริง มาสเตอร์โดโรธีเป็นผู้ที่ค้นคว้าและเชี่ยวชาญในศาสตร์ลึกลับโบราณ ทั้งของอียิปต์และแอตแลนติส ทั้งมีประสบการณ์ทางจิตในการเดินทางไปมิติต่างๆ ที่สำคัญ เธอระลึกชาติย้อนกลับไปได้มากมาย หลายภพชาติ ทั้งย้อนอดีตชาติให้กับผู้คนที่เข้ามารับการบำบัดกับเธอด้วย หากคุณผู้อ่านสนใจและต้องการขอรับการเรียนรู้กับครูทางจิตวิญญาณท่านนี้ ติดต่อผ่านผมได้ที่ศูนย์ The Master Coach Academy สำหรับในประเทศไทย ท่านที่ต้องการฝึกฝนการถอดรหัสกายทิพย์เพื่อเข้าสู่การโค้ชชีวิตในระดับลึกซึ้งที่เรียกว่าการโค้ชพลังจิต เจ็ดดี ผมแนะนำว่าให้ควรเข้าโปรแกรมพร้อมเครื่องมือ Spiritual Jumping Machine ของผม ซึ่งจะยกระดับการเข้าใจชีวิตและเข้าใจตัวเองได้อย่างง่ายดาย บางท่านอาจไม่สามารถเห็นอดีตชาติได้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับผม เพราะผมไม่ได้เน้นเรื่องการย้อนอดีตชาติ แต่ผมเน้นความเข้าใจด้วยสติปัญญาด้วยการตระหนักรู้ที่แท้จริง ซึ่งเป็นปรัชญาของจักรวาล การเข้าใจเส้นทางชีวิตที่แท้ เที่ยงแท้ และการและเส้นทางชีวิตที่ถูกต้องมั่นคงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตคุณ ความคาดหวังที่คุณจะระลึกชาติได้หรือย้อนไปเห็นว่าคุณคือใครในอดีตไม่ใช่เป้าหมายของงานที่ผมทำอยู่ แต่ผมไม่ปฏิเสธว่าหลายท่านที่เข้ามาหาผมได้รับประสบการณ์นี้ และหลายท่านเห็นอนาคตชีวิตของตนเองที่เกิดขึ้นในชาติภพนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เนื่องจากสภาวะจิตของแต่ละคนมีฐานมีฐานของจิตไม่เท่ากัน บางท่านที่เคยฝึกวิปัสสนากรรมฐานมาก่อน สามารถเข้าสู่ระดับสูงได้เลย แต่บางท่านที่ไม่มีพื้นฐานทางด้านฝึกฝนจิตเลย อาจต้องใช้เวลาในการกระตุ้นหรือเรียนรู้นานกว่าปกติ บางท่านอาจต้องไปฝึกฝนสมาธิหรือฝึกฝนการโคชชิ่งในต่างแดน ซึ่งผมจัดต่อเนื่องหลายโปรแกรม โปรแกรมที่จัดอยู่ ทุกปีก็คือที่เกาะเจจูประเทศเกาหลี เกาะที่เป็นเมืองมรดกโลกที่มีปล่องภูเขาไฟที่ยังไม่ดับ ซึ่งผมจะใช้บรรยากาศของถ้ำและปล่องภูเขาไฟที่ยังไม่ดับนี้ ไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกของคุณเพื่อให้เกิดการตื่นรู้ ต้องใช้ความหนาวเย็นของหิมะที่โปรยปรายในช่วงเดือนธันวาถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นที่หล่อหลอมกระแสจิตของคุณ เพื่อให้หลุดพ้นจากประจุลบที่อยู่ในจิตวิญญาณของคุณแล้วค้นพบตัวตนใหม่ที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ว้าววันนี้ครูพึ่งขออนุญาตอ่านไว้ถึงหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วเรามาต่อกันในวันถัดไปนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับฟังติดตามคุณยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ขอบคุณตัวเองที่ยังคงยืนหยัดอ่านหนังสือ ขอบคุณท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขที่อนุญาตให้อ่านหนังสือเพื่อแบ่งปันผู้คน ขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณ สวัสดีค่ะ